สวัสดีครับ ผม มิสเตอร์ ACIS นะครับ วันนี้นะครับก็มาถึง episode ห้า นะครับ ก็ ทางเราเราอยากอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง Crisis Communication Plan นะครับ ซึ่งก็เป็น เป็นสิ่งที่ช่วงนี้มีคนพูดถึงเยอะนะครับนะเพราะไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องการถูก attack ก็ตามนะครับ หรือถูกโจมตีนะครับในแง่ของ Cyber Security เนี่ยนะครับแผนเหล่านี้นะครับในมุมของผู้บริหาร นะฮะหรือทางทีม Marcom เนี่ยก็ต้องมีความเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่ง จากที่เห็นนะฮะในปัจจุบันเนี่ยคืออิทธิพลเรื่องการเข้าถึงโลกดิจิตอลเนี่ยมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนะมีการเปิดกว้างนะครับในแง่ของการสื่อสารความเห็นต่างๆนะครับนะฮะไม่ว่าผ่านทาง Facebook Twitter หรือ Instagram ก็ตามนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยนะครับในเรื่องที่เราเรามองว่ามันเปิดกว้างเนี่ยนะครับมันก็อาจจะ ไม่สามารถควบคุมได้นะครับนะหรือเราอาจจะต้องมีทีมที่ต้องดูแลเรื่องการสื่อสารเรื่องพวกนี้นะครับโดยเฉพาะนะครับบางที่เนี่ยเขาอาจจะใช้เครื่องมือนะครับในการมอนิเตอร์นะครับพวกโซเชียลต่างๆว่ามีการพูดถึงแบรนด์เขาดีไม่ดียังไงบ้างนะครับนะแต่บางครั้งเนี่ยนะครับการสื่อสารด้วยตัวบุคคลนะครับหรือทางผู้บริหารที่ที่เป็นเอ่อเป็นผู้บริหารที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงนะครับก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะครับเพราะมันแสดงถึงความจริงใจนะครับหรือในมุมที่เรารับผิดชอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับอย่าง เอ่อผมยกเคสเอ่อปีสองปีที่ผ่านมาเราอาจจะเคยได้ยินนะครับเอ่อแบรนด์บางแบรนด์นะครับเกี่ยวกับเรื่อง ร้านอาหารนะครับที่บอกว่าหม้อต้มเล็กไปนะครับไม่สามารถตักน้ำซุปได้ได้ได้สะดวกนะครับนะซึ่งพอมีการคอมเมนต์เรื่องพวกนี้เข้าไปใน Facebook นะครับหรือ ในมุมโซเชียลต่างๆเนี่ยนะครับก็ผู้บริหารเลยต้องออกมานะครับสื่อสารให้กับผู้บริโภคนะครับว่าเราจะมีการปรับปรุงยังไงบ้างคือแสดงความรับผิดชอบเนี่ยแหละนะครับนะหรือเร็วๆนี้เองนะครับเกี่ยวกับเรื่องการโจมตีทางด้านไซเบอร์นะครับนะหลายๆที่ก็มีการ นะครับโดน ransomware ไปนะครับหรือมีการรั่วไหลของข้อมูลนะครับไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามนะครับทางผู้บริหาร นะครับบริษัทนั้นๆหรือองค์กรนั้นๆก็ต้องออกมา พูดถึงนะครับในมุมความรับผิดชอบนะครับหรือเอ่อในมุมที่เราจะเยียวยานะครับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับกับเหตุการณ์นั้นยังไง นะครับนะหรือในมุมของ airline นะครับก็อย่างที่เราเคยทราบว่าเอ่อมีบาง airline ที่มีข่าวนะครับว่าคนให้บริการบนบนเครื่องเนี่ยนะครับนะฮะอาจจะมีประเด็นของเกี่ยวกับผู้โดยสารนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะถูกก็ได้นะครับแต่ในมุมของคนให้บริการเนี่ยเราอาจจะต้องมีการสื่อสารออกไปที่ ที่แสดงความรับผิดชอบ หรือแสดงในมุมอีกมุมหนึ่งที่ทำให้ตลาดหรือคนบริโภคเนี่ยเข้าใจนะครับว่าเรานะครับไม่ได้แบบแบบละเลยนะครับในแง่ของการบริการพวกนี้นะครับ ซึ่งมันเลยเป็นที่มานะครับของเขาเรียกว่าการบริการจัดการการสื่อสารในสภาวะวิกฤตนะครับหรือ Crisis Communication Management นะครับมันคืออะไรมันคือวิธีการจัดการนะครับหรือรวมไปถึงกลยุทธ์นะฮะในแง่ของการแก้ นะครับจัดการวิกฤตการที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้นะครับก็จะมีพวกนักสื่อสารนะครับมีทางด้านการตลาดนะครับหรือนักประชาสัมพันธ์เนี่ยเข้ามาเป็นแกนหลักนะครับนะฮะเพราะเรื่องพวกนี้การสื่อสารยิ่งยิ่งยิ่งเรามีการเตรียมพร้อมเท่าไหร่นะครับมันจะยิ่งดีนะครับผมยกตัวอย่างแบบง่ายๆเลยว่าแบบเหมือนเราสมมติเอ่อเราต้องโกหกแฟนเนี่ยนะครับเราไปเที่ยวนะครับหรือไปไปกินข้าวกับเพื่อนนะครับแต่เราไม่ไม่เคยบอกเขาก่อนเนี่ยนะครับพอกลับบ้านเนี่ยเราอาจจะ มีคำถามอะไรถามแล้วเราเซอร์ไพรส์นะครับนะฮะเราอาจจะมีการตอบตะกุกตะกักนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีการเตรียมพร้อมนะครับนะฮะว่าเออเราไปเพราะอะไรนะครับสาเหตุเพราะอะไรนะครับเรื่องพวกนี้มันก็จะเป็นเป็นอะไรที่พอตอบคำถามแล้วมันจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับซึ่งหลักๆแล้วมันจะแบ่งแบ่งเป็นสามช่วงด้วยกันเขาเรียกว่า pre crisis นะครับคือช่วงก่อนวิกฤต มันคืออะไรนะครับมันก็คือช่วงเตรียมความพร้อมก่อนจะเกิดสภาวะวิกฤตนี่แหละนะครับ นะว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์ลุกลามนะครับพวกนี้เราจะมีนะครับในแง่ของการวาง spoke นะ person นะครับในแต่ละช่วงยังไงบ้างนะครับนะซึ่งก็ก็เป็นสิ่งที่เราเราเราต้องเตรียมตัวนะครับ คือรายละเอียดคร่าวๆเนี่ยในช่วงของ ของเอ่อ pre crisis ที่ว่าเนี่ยก็คืออาจจะต้องมีการกำหนดนะครับ spoke person ขึ้นมานะครับมีการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายหลักของของของสภาวะวิกฤตนั้นๆนะครับนะฮะว่าเราจะสื่อสารเป้าหมายอย่างนั้นยังไงบ้างนะครับนะฮะรวมไปถึงพันธมิตรในแง่ของการสื่อสาร เรื่องพวกนี้ด้วยนะครับไม่ว่าเป็นนักข่าวหรือหนังสือพิมพ์ต่างๆนะครับแล้วก็มีการวางรูปแบบวิธีการสื่อสารนะครับนะซึ่งก็ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะ set up ไว้นะครับในแง่ของของการเกิดก่อนเกิด crisis นะครับซึ่ง เพื่อเกิดเขาเรียกว่าช่วงอะไรระหว่างวิกฤตขึ้นมานะครับคือช่วงที่สองคือ crisis เนี่ยนะครับซึ่งระยะเวลาที่เกิดวิกฤตเนี่ยจะต้องมีการจัดการเรื่องพวกนี้แล้วนะครับอย่างถูกต้องนะครับอย่างแม่นยำนะครับก็ก็ต้องมีการสื่อสารนะครับในมุมของทั้ง internal communication นะครับนะฮะ นะพวกผู้ถือหุ้นนะครับหรือคนในองค์กรก็ตามนะครับนะฮะซึ่งคนพวกนี้แหละก็จะเป็นส่วนที่ช่วยเสริมนะครับในแง่ของการสื่อสารออกไปได้นะครับหรือในมุมของเขาเรียกว่า media relationship นะครับนะฮะก็มีการเราควรจะสร้างความสัมพันธ์นะครับกับนักประชาสัมพันธ์ขององค์กรนะครับหรือภายนอกก็ตามนะครับเพื่อให้มีการสื่อสารอย่างถูกต้องนะครับนะก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จริงๆอันนึงที่ที่หลายๆที่ก็ก็ทำนะครับอยู่ เนืองๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์หรือออฟไลน์ ก็คือการออกแถลงการณ์คือ announcement นะครับ ก็คือนำเสนอเรื่องราวนะครับชี้แจงรายละเอียดของของสภาวะนั้น นะครับ รวมไปถึงนะแผนการจัดการระยะยาวด้วยนะครับ ซึ่งก็ เรื่องพวกนี้ก็ก็ต้องให้ set up เป็น spokesperson ขึ้นมานะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ spokesperson เนี่ยก็จะเป็นเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับ หรือเป็นคนในฝั่งประชาสัมพันธ์ก็ตามนะครับ ก็ก็ต้องก็ต้องสื่อสารไปในทางเดียวกันนะครับ แต่พอหลังจากช่วงสภาวะวิกฤตแล้วนะครับ ก็จะเป็นสภาวะสุดท้ายก็คือ post crisis นะครับ คือช่วงหลังวิกฤตนะครับ มันมันคืออะไรก็คือมันระยะเวลาการฟื้นฟูนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์สภาวะวิกฤตนะครับ ก็จะเน้นเรื่องการแก้ปัญหานะครับนะว่า เราจะมีการเตรียมรับมือยังไงบ้างนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการแก้ต้นเหตุในระยะยาวนะครับ เตรียมแผนดำเนินงานแนวทางรับมือนะครับ หรือเขาเรียกว่าเป็น playbook นะครับ Crisis Communication Playbook นะครับ ซึ่งก็ก็ก็ต้องมีการซักซ้อมนะครับด้วยนะครับดังนั้น จะเห็นว่า สาม ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ที่ องค์กรนะครับหรือบริษัทเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมรับมือนะครับนะมันถึงเป็นที่มาว่า Crisis Communication Plan หรือ Crisis Communication Playbook เนี่ยควรจะมีการการซ้อมบ่อยๆนะครับ บางที่ก็จะซ้อมในช่วงของ ของการซ้อม บี ซี พี ประจำปีนะครับ ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดแล้วนะครับนะเราควรจะมีการสื่อสารออกไปนะครับกับกับคนภายนอกหรือคนภายในยังไงบ้างนะครับ เพื่อบรรเทานะครับนะข่าวลือหรือข่าวที่อาจจะจริงหรือไม่จริงนะครับในในมุมโซเชียลนะครับนะซึ่งก็ก็เป็นสิ่งที่ องค์กรนะครับหรือผู้บริหารระดับสูงเนี่ยต้องต้องต้องเตรียมพร้อมเอาไว้นะครับนะ นะในส่วนของของ Service ของของ ACIS เองเราก็มี Service ดังกล่าวอยู่ด้วยนะครับ เพื่อให้ นะครับองค์กรนะครับเตรียมความพร้อมแล้วหรือในแง่ของเตรียม Playbook นะครับให้มีประสิทธิภาพนะครับในช่วง นะครับก่อนวิกฤตระหว่างวิกฤตแล้วก็หลังวิกฤตนะครับนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ที่ช่วงนี้คนพูดกันเยอะนะครับ ก็ยังไงก็ฝากองค์กรนะครับนะฮะลองพิจารณาเรื่องพวกนี้ในการซ้อมประจำปีของทุกองค์กรด้วยนะครับนะ นะก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับในแง่ของ Crisis Communication Plan นะครับจาก มิสเตอร์ ACIS ครับ